สมาชิกหลายท่านให้ผมช่วยตามหาร้านเสริมสวย ย่านประชาอุทิศ ย่านสมุทรปราการมาแล้วครับ S22 เซ้งร้านเสริมสวย ย่านประชาอุทิศด่วนครับ เซ้งในราคา 85,000 ค่าเช่าที่ค่าเช่าร้านเดือนละ 6,000 นะครับทำเลดีมากอยู่แถวสมุทรปราการประชาอุทิศซอย 90 ตรงข้ามหน้าวัดคลองมอญครับ ราคานี้คุณจะได้ทุกอย่างภายในร้าน อุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมด แอร์2ตัวครับ หน้าร้านสามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คัน ร้านนี้มีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ คุณมาแค่กระเป๋าเสื้อผ้า มาบริหารต่อได้เลยทันทีสำหรับท่านที่ดูอยู่ที่ YouTube ครับ คุณสามารถติดต่อคุณพลอยได้นะครับ 092 431 8745 092 431 8745 ครับส่วน Line และ Facebook Contact อื่น ๆ ผมแนบไว้ตรงคำอธิบายแล้วก็ตรงคอมเมนต์ของวิดีโอนี้ลองเลื่อนไปดูได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจครับ สวัสดีครับ